อย่าแซวผมว่าแกล้งร้องไห้นะ ผมขอเลยนะ ผมสู้มาหลายปีแล้วจริงๆคือมันก็เป็นเศรษฐกิจอ่ะมันเป็นแบบ ผมต้องใส่แมสกั้นหายใจพูดแล้วก็เป็นนโยบายอย่างเงี้ยแล้วมันขายไม่ดีผมว่าขาดทุนดีอะ ผมก็ใช้หนี้มาตลอดอ่ะแล้วผมก็ไม่ได้มีแบบที่มีประเด็นอะไรตลอดคือวันนี้มันผมเชื่อว่าเจ้าหนี้เข้าใจผมเชื่อว่าหัวไม้บางช่องอ่ะรู้ว่าผมใช้หนี้หมดแล้วด้วย ทุกคนรู้แล้วก็เราตั้งใจดีทีเนี้ยมันเหมือนว่า เราก็ยังสู้อยู่นะถ้ามีโอกาสได้สู้นะในเรื่องขายของนะแต่เรื่องคดีผมมองว่ามันเป็นแพ่งจริงๆคือถ้ามันเป็นเรื่องสัญญาซื้อขายศาลบอกให้จ่ายเราก็เป็นหนี้เราก็จ่ายเราก็ทำงานหาเงินมาใช้หนี้ครับ
พอมันเป็นอย่างนี้เหตุมันทำให้แบบสินค้าหรือตัวแบรนด์ของเรามันเชื่อถือน้อยลงไหมครับพี่เชน
คือวันนี้ผมขอบคุณคอมเมนต์เลยผมเตรียมใจเลยนะตอนที่เริ่มได้ข่าวว่าเอาแล้วโดนเล่นแล้วเนี่ย ผมว่าคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์แน่ทัวร์ลงแน่อะไรเงี้ยแต่วันนี้มันเข้าไปมันก็ชื้นใจมันเข้าไปเอ้ยไม่นะเรากินอยู่แล้วมันดีนะมันป้ากินอยู่นะผมกราบขอบคุณด้วยหัวใจเลยคือแบบ เราอะไรที่เอาเข้าปากอะแล้วมาสีมันไม่เหมือนมันมีปัญหาเงี้ยเราจะสุขภาพของลูกค้ามันก็เป็นกิจที่หนึ่งของเราเงี้ยเราพูดเราหากินตรงนี้แล้วอมาโด้เนี่ย ผมก็เอาทั้งชีวิตใส่ไปแล้วคือถ้าอมาโด้มันตายผมก็ตายมันก็ไม่รู้จะทำยังไง
หมอเปิดเผยได้ไหมว่าศาลแพ่งท่านพิพากษาว่าไงฮะตอนนั้นนะฮะ
ครับ คือปัจจุบันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมอายตัวเองมากนะขออภัย